สวัสดีคร
ครับ สัวัสดีครับ
บ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ส่องพระส่องบุญครับ
กับ อี พี ที่
หกสิบเอ็ดแล้วครับ
เรามาชม
เหรียญหล่อหลวงพ่อไปรุ่นแรกนะครับ
เหรียญจอบ
รุ่นแรกวัดกำแพงยิ่ง
วัด กำแล้ว
ยิ่งเก่ายิ่งแพงครับ
คือเพราะมากครับอาเตีย
ครับผม
แล้วอาเตียก็สะสมเฉพาะ
เหรียญหล่อหลวงพ่อไปรุ่นแรกเท่านั้น ผมรุ่นอื่นผมไม่เล่นครับ
อ๋อเพราะว่าชอบด้วยความศรัทธา
อืม เพราะว่ามันขลังฮะมันมันสวยฮะ ถึงจะพระแต่มันดูสวยฮะ
อืม แต่ใหญ่จริงๆนะอาเตีย
ครับผมสมัยก่อนก็เป็น
มีน้ำหนัก
สมัยก่อนเนี่ยเขาหล่อเป็นเนี่ยเขาเรียกว่าเขาใช้สำหรับเกษตรกรรม
ครับ
เขาก็จะทำเป็นรูปจอบ
อ๋อ
ให้ทำมาหากิน ครับผม
ฝั่งธนสมัยก่อน
สมัยก่อนนี่ก็ก็ถือว่าบางกอกนะ
ครับ
เขาก็เขาก็ทำทำเกี่ยวกับอันนี้ต้องต้องใช้จอบในการขุดนะ
อืม มีที่มาที่ไป
ครับผม
มาอาเตีย
ครับ
ก่อนจะไปดูเหรียญที่หกสิบเอ็ด
ครับผม
ดูสีก่อนนะ
ครับผม
อันนี้คือหกสิบ
ครับ
อาเตียสวยมาก
หกสิบนี่คือเหรียญทองฝาบาทนะครับ
แล้วก็ข้างๆกันเนี่ย โอ้โห
อ่าเป็นเหรียญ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 ทองเหลือง
ทองทองแดงทองเหลืองนะอาเตียคือส่วนผสมอ่ะเขา
<laughs> ครับผม มันต่างกันฮะบางที
สมัยก่อนคงไม่เหมือนสมัยนี้ที่บอกว่า เฮ้ย ฉันต้องเอาทองกิโลนึง
อืม ครับ
ทองแดงกิโลนึงเป็นไปไม่ได้หรอก
ครับ
คือใครจะมีอะไรก็โยนโยนเข้าไป
ใช่ครับผม
ก็คือจิตจิตศรัทธาเนาะอาเตียเนาะ
ใช่ใช่สมัยก่อนเขาก็อย่างนี้ครับ
เนาะดังนั้นก็สีจะต้องไม่เหมือนกันนะ
อืม
ผมพูดเลย
ต้องไม่เหมือนนะ ต้องไม่เหมือนครับ
นะครับเพราะการหล่อสมัยก่อน
จ้า
ถ้าเหมือนกันเนี่ยก็ปั๊มแน่นอนนะ พูดตรงๆเลย
<laughs> ครับนะครับ
แล้วก็เรามาดู step แรกของอาเตียกันครับ
ครับเอาเริ่มเลยนะครับอ่าเริ่มแรกเราต้องดูตรงเส้นซุ้มนะฮะเส้นซุ้มจะมีเส้นเกิน
ครับ
เส้นเกินนี่ต้องมีนะนะเส้นขอบข้าง
เส้นขอบข้างต้องมีหนึ่งเส้นขึ้นมา
ใช่สอบข้างนี่มีเส้นเกินเนี่ยมีเสร็จจากเส้นเส้นเกินขอบข้างนี้ปุ๊บเราก็มาดูที่ตรงตรงใต้ศอกนะ จะมีเอเอก็เรียกอะไรอะไรลูกไข่ปลาใต้ศอกกับใต้รักแร้เนี่ยในจุดข้างในต้องมีมีเนื้อเกินนะเป็นไข่ปลาเนี่ยสองจุดเสร็จจากตรงนี้ปุ๊บก็ต้องหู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 ตรงห่วงหลวงพ่อไปนะสองข้างจะมีเนื้อเกินนะ
ไข่ปลา ครับ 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 ครับ
จะมีเนื้อเกินข้างละเม็ดนะต้องมีเสร็จจากตรงเกินตรงนี้ปุ๊บแล้วก็มาขึ้นตรงสีข้างบนจะมีเนื้อเกินเหมือนกันเป็นรูปสามเหลี่ยมนะนะเนื้อเกินจะมีรูปสามเหลี่ยมเสร็จจากตรงนี้ปุ๊บก็ต้องมีตรงตรงไอ้เออก็แล้วรอยบุ๋มรอยบุ๋มเกิดจากไอ้ล้อพิมพ์นะครับมีสองจุดเสร็จจากรอยบุ๋มก็ต้องมีจุดเกินนะสองจุดอันนี้ก็มาจากพิมพ์เหมือนกัน
ครับ ครับ ครับ
ต้องมีเสร็จจากตรงนี้ปุ๊บก็ต้องมาดูตรงร่องน้ำทุกพิมพ์จะต้องเหรียญมันต้องเหมือนกันหมดมีเส้นร่องน้ำมีเส้นร่องน้ำนะเส้นร่องน้ำเสร็จตัวใต้เส้นร่องน้ำจะมีเนื้อเกินอยู่เม็ดหนึ่ง
ครับ
นะอันนี้ทุกเหรียญจะต้องมีเหมือนกันตำหนิพิมพ์ทุกอย่างที่ผมบอกเสร็จปุ๊บเรามาดูตรงหูเหรียญมันต้องกินแบบด้านซ้ายของเหรียญนะนิดนึง
อ่ะเปรียบเทียบกับองค์นี้ด้วยนะอาเตีย
นะลองดู
ว่าเอียงนิดนึงไหม
เอียงนิดนึงไหมฮะเหมือนกันหมดนะกินไปด้านซ้ายนิดนึง
นะครับ ครับ
นะอันนี้เกิดจากเกิดจากการพิมพ์นะ
คือมาตรฐานของแต่ละจุดเหมือนกัน
ใช่
ส่วนถ้าเกิดมีอะไรเกินมาเนี่ยเกิดจากการระเบิด
คือคือคือจะระเบิดใช่ครับผมนะครับอันนี้อันนี้คือตำหนิพิมพ์ของมันเป็นอย่างนี้เลยนะทุกเหรียญต้องเป็นอย่างนี้
ครับ ด้านข้างอาเตีย
เสร็จต้องดูด้านข้างด้านข้างเหรียญนี่ก็อย่างที่ผมบอกว่าเป็นเหรียญประกบข้างนะฮะนะเป็นเหรียญหล่อประกบนะฮะจะต้องมีเส้นประกบเส้นประกบต้องชัดด้วยนะฮะคมชัดลึกด้วยนะ
ครับ
เส้นเส้นประกบต้องชัดนะฮะเบอร์เบอร์อย่างนี้ยังไม่เอานะฮะบวมบวมก็ไม่เอานะครับเส้นประกบข้างเสร็จก็ต้องมาดูด้านหลังด้านหลังตำหนิก็อย่างที่ผมบอกก็ต้องดูกอไก่กอไก่นะมันต้องมีแหลมนะปากแหลมนิดนึงเสร็จแล้วก็ต้องมาดูตรงที่ตรงที่เนี่ยนะจะมีเส้นแล้วก็เส้นซ้อนนะฮะมันที่แต่มันจริงๆอ่ะมันเออนะเป็นเส้นเส้นซ้อนเสร็จจากตรงนี้ปุ๊บเราก็ต้องมาดูเลขสี่เลขสี่ไทยเนี่ยนะครับมันก็ต้องมีเส้นซ้อนเหมือนกันอยู่ตรงนี้เส้นแตกนิดนึง
ครับ แต่นิดนึงแต่อันนี้ชัดนะองค์นี้อาเตีย
นี่ ครับนะครับ
ตรงนี้เห็นชัด
เสร็จปุ๊บเราก็มาดูเหรียญทุกเหรียญของเหรียญรุ่นนี้ขอบจะต้องตั้งนะ
ขอบตั้งบางนะอาเตีย
ขอบตั้งบางต้อง
บางมาก
แล้วคมเนี่ยนะฮะตั้งเด่นเลยฮะ
ผ้า
ยุบเหี่ยวย่นต้องยุบเหี่ยวย่นด้วยนะตึงไม่ได้นะบวม
ครับ ครับ
บวมก็ไม่ได้นะ
เป็นสันเลยนะองค์นี้อาเตีย
ครับ นะฮะเสร็จแล้วผมคุณมาดูนะด้านด้านหน้าของเหรียญนะด้านด้านหน้าของเหรียญจะต้องเด่นออกมาเนี่ยเป็นมิตินะครับตรงขอบตรงเนี้ยตรงที่ว่างๆเนี่ย
ครับ
จะต้องยุบเข้าไปเหมือนกันจะต้องลึกนะ
เหี่ยวย่นนะอาเตีย
เหี่ยวย่นต้องลึกด้วยนะอย่างที่ผมบอกว่ารุ่นนี้ตอนนี้เขาทำปลอมกันเขาเอาเหรียญเหรียญรุ่นนี้เนี่ยปั๊มปั๊มกับมันทุกอย่างมันมันตำหนิเหมือนกันหมด
อืม ครับ
แต่มันก็จะตื้นตื้นแล้วก็ก็จะจะนูนขึ้นมา
สมัยใหม่เขาปั๊มเครื่องหรือว่าปั๊ม
ผม
หล่ออาเตีย
ผมคิดว่าน่าจะหล่อเหมือนกันแต่ว่ามันก็คงจะมันไม่เหมือนสมัยก่อนหรอก
เพราะว่าสมัยก่อนมันเก้าสิบปีนะอาเตียองค์เนี้ย
ใช่อาจจะว่าทำเก่าเนี่ยเขาอาจจะทำขึ้นมาได้แล้วเขาอาจจะใส่
อือฮึอือ
ด้วยด้วยแล้วก็ใช้ใช้สารเคมีสมัยใหม่ทำให้มันเก่านะความลึกอ่ะมันของของเขาคงจะไม่ได้อย่างนี้
อือฮึอือฮึ อืม ครับ
นะ
ผมว่าในการดูพระเนี่ย แต่ถ้าเกิดหล่อสมัยใหม่เนี่ย สีมันต้องเหมือนกันเกือบทั้งองค์นะอาเตีย
เดี๋ยวผมของไม่แท้บวม
แท้ <laughs> เออถ้ามีเดี๋ยวคลิปต่อไปเราให้เขาดูเนาะอาเตีย
มีฮะ นะได้ครับผม
นะ
นะ
เดี๋ยวยังไงก็ดูองค์นี้เปรียบเทียบ
นะ
อันนี้คือหกสิบเอ็ด
ครับ
อันนี้คือเดี๋ยวชี้ดูนะอันนี้คือหกสิบ
อันนี้
หกสิบเอ็ด ต่อไปหกสิบสอง
ครับผม
เราก็มาดูว่าอะไรที่ที่ที่
ตำหนิให้ดูทุก
นะครับ
ให้ดูนะ
เกินมานิดๆหน่อยๆแต่ว่าตำหนิเดิมมันต้องมีนะอาเตียเนาะ
ครับมาตำหนิที่ที่ผมบอกเนี่ยนะทุกจุดเหมือนกันหมด
นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่อง
ส่องพระส่องบุญครับ
กับ อี พี ที่
หกสิบเอ็ดครับ
เอ็ดนะครับ
อืม
ขอบคุณมากคร
คัรับขอบคุณครับ
บ